Entre la petite et entre les guerres, entre t'as des quand même, 3 millions aux États-Unis.
สวัสดีครับ พี่น้อง มา มื้อนี้พาเข้าครัวอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เป็นเมนูของฝากอีกแล้วพี่น้องนี่ ส้มผักน้องสาวเพิ่นมาแต่บ้าน เพิ่นมายาม บ่แม่นเพิ่นมายามดอก เพิ่นมาธุระเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นก็เลยได้มาต้อน ส้มผัก ส้มงัวครับ ส้มงัว หมากถั่ว ถั่วเพิ่นมาแต่บ้าน ถั่วงามเด้อครับ เบิ่งแหน่ หน่วยขาวๆ อวบๆ ใส แต่ว่าอวบนี่บ่แม่นอวบเหี่ยวเด้อครับ กรอบครับ หน่วยบักใหญ่ขาวๆ ครับ น้องสาวเอามาฝาก ปลาดุก ปลาดุกแห้ง เพิ่นเฮ็ดแห้งมาครับ ปลาดุกเพิ่นเฮ็ดแห้ง แม่ล่ะ เพิ่นเฮ็ดแห้งมา เพิ่นก็ฝากมา โอ้ย ช่วงนี้กินของฝากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าจะมาตำบักถั่วนี่ล่ะกินกับพี่น้อง เดี๋ยวไปทอดปลาก่อนครับ จะข้าวเนาะ ทอดปลาก่อน จั่งมาตำถั่วกันครับพี่น้อง ไป มาพี่น้อง เริ่มต้นเฮาบาด ตำถั่ว ปลากะทอดมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตำถั่วเผ็ดๆ กินกับทอดปลาเนี่ยครับ กับส้มผักนี่เนาะพี่น้องเนาะ กินง่ายๆ มื้อนี้ เมนูง่ายๆ บ้านๆ เฮานี่ล่ะ มันหากับข้าว ปัญหาเรื่องหากับข้าวนี่มันก็เป็นเรื่องยากสำหรับเป็นบางคน สำหรับผมก็บ่มีปัญหาครับ กับหยังก็แล้วๆ ไปก็ดีเนาะ เพราะว่าเฮาทำงาน ช่วงนี้เฮาทำงานครับพี่น้อง เพิ่นเว้าหลาย เพิ่นสิว่ามีแต่งานแต่เฮาผู้เดียว <laughs> ครับ จัดไปพี่น้อง โอ้ ถั่วกรอบเบิ่งติพุ้น ถั่วกรอบๆ เลยพี่น้อง พู้น หักบ่ดอกโปะเปะเลย เอามือกำหักใส่กัน บ่ดอกโปะเปะ โปะเปะ โปะเปะ หน่วยใหญ่คัก ถั่วมาแต่บ้าน น้องสาวมาต้อน น้องสาวมาฝาก เพิ่นมาแต่บ้าน มาแต่อุบลเฮาพุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย กินของฝากตั๋วเนาะ ใส่มะขามเปียกจักหน่อยก่อน นี่แหละปาดมะนาวมาแล้วพี่น้อง ตำบักถั่วคันขาดมะขามเปียกมันบ่แซ่บครับพี่น้อง เอาตามเฮาถนัดเอาตามเฮาแซ่บนี่ล่ะ อาจจะเผ็ดเด้อมื้อนี้ <laughs> โอ้ยบักถั่วหวานเฮาตำออกมาคือหอมห่วยๆว่ะ เนาะ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง หอมแต่แซ่บแหม โอ้ยมันเป็นตาเผ็ดแท้ <laughs> ใส่บักพริกตั้ง 8-9 เม็ดบ่
เอ้ยไฟไหม้หม้อ
โอ้ไฟไหม้หม้อ
ถ่ายในคลิป
ไฟไหม้หม้อเขาเลยพี่น้องเอ้ย
ไอ้นี่แลนผู้อยู่ไกลนะบ่ได้กินนั่นผู้อยู่หนอกกินแหละ
โอ้หอมหลายบาทจิคัก
เอออันคือไผหยอกได้บ่ได้คนผู้เฮาเว้านำเฮาจักแม่นบ่ แต่ว่าเฮานั่น ใส่กับเป็นคนๆไปของเฮาฮู้จักนิสัยกันนั่นแหละ ข้อยก็เคยเว้า ข้อยมีหยังข้อยกล้าเว้าตรงๆกับเจ้า แต่ว่ากับลาวบ่กล้าเว้าได้ เอ้า
แซ่บอร่อยอร่อย ไฟไหม้หม้อข้าวพี่น้อง ข้าแต่ ตำหมากถั่วโชว์หลายพี่น้องเอ้ย ก็สิได้แซ่บอยู่มื้อนี้ สงสัยสิได้ข้าวหอมกิน <laughs> ควนคุบถีบคุบแบนพี่น้องเอ้ย ควนคุบคั่วหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว สิแซ่บอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ ตำบักถั่วแบบแซ่บๆ ข้าวหอมๆ ข้าวไฟไหม้หม้อ <laughs> โอ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย คัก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 
บ้านนี้ไปสอนให้คนหน่อยว่าไป คนหน่อยว่า
จังได๋เป็นจังได๋พี่น้อง หอมบ่พี่น้อง หอมสิลางบ่ เบิ่งผมชิมก่อน
เฮาเว้าหยอกกัน
โอ้ย แซ่บแซ่บครับ เพิ่นว่ามื้อว่างอันดับหนึ่ง
เออเฮาหยอก
ฮะ หันมาทางนี้พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย บ่มีน้ำ ตำบักถั่วคือแห้งแท้พี่น้อง บ่ได้ซดดอกนี่ บ่มีน้ำซดดอกพี่น้อง ครับ เบิ่งแน่ครับ <laughs> แซ่บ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 พี่น้อง ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละหน้าตา ครับ ตำถั่ว ครับ กับส้มผักเนาะครับเนาะ นี่ครับ พริกมากินกับส้มผักกับส้มงัวครับ ส้มงัวตัวนี้ ตัวนี้เป็นปลาดุก ปลาดุกแห้งหรือว่าปลาดุกแดดเดียวนะ ผมทอดเรียบร้อย บ่จะเอาเหลืองๆ ได้ดำ ได้ดำใหม่ซ้ำ อ่ะ ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ด้วยครับเด้อ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เมนูง่ายๆ ครับวันนี้